สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่คุณก็เป็นนักข่าวได้ค่ะ เกษตรกรที่บ้านนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกพื้นที่ที่ใช้สารเคมีในการทำนาค่ะ ทั้งใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ยาฆ่าหญ้า เพราะพวกเขาเชื่อว่าจะได้ผลผลิตดีตามคำโฆษณา แต่ว่าที่นั่นยังโชคดีนะคะ ที่มีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งในชุมชน ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ และหันกลับมาทำนาตามวิถีดั้งเดิมโดยพึ่งพาธรรมชาติ ติดตามประเด็นนี้กับคุณกมลหอมกลิ่น นักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
ตอนนี้ผมมาฮอดนาของพ่อนิยมเจริญแล้วนะครับ นาที่เฮ็ดนาอินทรีย์นะครับ เป็นตะออนซ่อนนะครับ เพราะว่า บ่วยย่างมานะครับก็สิเห็น ก็สิเห็นเขากำดอนะครับ ซึ่งพอบอกว่านี่คือเขากำดอนะครับ เป็นสีกำกำเป็นเขาพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่ อ่า ที่เฮาเคยเฮ็ดกันแต่แต่แต่บรรพบุรุษของเฮานะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่นะครับ ก็เริ่มที่จะจางหายนะครับ หน้าที่เฮาเห็นหม่องนี้นะครับ สิ่งที่เฮากำลัง ย่างเบิงหม่องนี้เนี่ยคือนาอินทรีย์นาที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี แม่นบ่พ่อ นาที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ครับบ่มี
มีคนเขาบอกว่า ใส่ปุ๋ยเคมีนี่
ครับ
บ่กล้าลุยน้ำ
ครับ
ย้อนว่าย่าน แต่ว่านี่ เฮาสามารถจุ่มลงไปได้เลย
ได้เลยครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ
มีน้ำซ้ำ ผมคิดว่าผมกล้าในการที่จะ
บ่บ่เป็นหยัง
เอาน้ำงานหน้านี่ มาล้างหน้าเอาพอให้ได้มันน้ำ <laughs> ครับ
รับประกันครับ
แล้วก็มีน้ำซ้ำนั่นถ้ามัน ถ้ามันอยากล้างปากกะกล้านะผมว่าเนาะอีหลีมันบ่ รับประกันได้นะครับ คู่มื้อนี้ไทยไฮ่ไทนาเฮาบ่กล้าลงน้ำ ถ้ามันลงก็ใส่เกือบบูท เพราะว่าเพิ่นว่ามันมีสารเคมีในน้ำหลาย แต่ว่าคันแม่นาพอเนี่ยเขาก็บ่ได้ต่างจากหมู่ แม่นบ่
ก็ส่ำเห็นนี่แหละครับ
ก็คือ แม่นมันมีร่วงมันมีเม็ด อืม อันนี้คือความความอุดมสมบูรณ์ที่มันเกิดจาก ที่เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะ
สัมผัสดินนี่นะครับ มันมัน
ครับ
มันแข็งบ่นะ
ครับ
ความแตกต่าง
ครับ คุณผู้ชมมาเบิ่งนำผมครับ ว่าดินเนาะ จังไหนก็พ่อนี่ ดินจังไหนก่อนนี่
ดินมันจะด้วน
บ่
ครับ บ่ บ่เป็นดินแข็งดินกระด้างคือ
อ๋อครับ
คือแต่ก่อนครับ
ถ้าเป็นนาเคมีมันเป็นอะไร
ถ้าเป็นเคมีเขาจะแข็งครับ
ครับ
เขาจะบ่ค่อย บ่ บ่ บ่ย่อยสลายได้เร็วคือ
อืม
คือดิน
ครับ
ของผมสภาพดินแต่ก่อนนี่ก็จะเป็นดิน
อ๋อ
ดินแข็งครับ
ครับ
ดินเป็นดานนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป
อืม โอ้ แต่ก่อนนี่เป็นเป็นแข็งแข็งแม่นบ่ เป็นดาน ตอนนี้เปลี่ยนไป อันนี้คืออันนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ฮะปลาเนาะถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นปลาน้อยๆหมายถึงว่ามันบ่ทันใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มันเป็นปลาคอน้อยนะครับปลาคอน้อยปลาเข็งนะครับ
ปลาข่อน้อย
อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของของนาอินทรีย์นะครับซึ่งตอนนี้หลายๆหม่องหลายๆบอนในภาคอีสานเนี่ย ขาดหม่องนี้ไปนะครับเพราะว่าถ้าแม่นหน้าคนเนี่ยถ้ามันมีปุ๋ยเคมี ใส่ยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันก็ไปนะครับคือจังกันก็พอ นิยมเพิ่นบอกว่า เฮาเฮ็ด นาแบบนี้เฮ็ดนาอินทรีย์นี่มันก็หมายถึงการคืนธรรมชาติเนาะคืนชีวิตสู่ธรรมชาติคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นปลาเพิ่นก็อยากมาอยู่นำเฮาเอ่อคนคนเห็นแล้วนี่ก็ก็มีความสุขนะครับก็มีความสุขเพิ่งพาอาศัยกันเนาะระหว่างอ่าคนกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาตินะครับกับสัตว์นะครับเนาะ
ถึงแม้ว่าการหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ตามวิถีดั้งเดิมจะเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนบ้านนาเยีย แต่เชื่อได้ค่ะว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆนี้จะทำให้พวกเขาได้มีธรรมชาติที่ดี เพื่อส่งต่อไปยังลูกหลานในอนาคตค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับนักข่าวพลเมืองได้ใหม่ สวัสดีค่ะ